พ่อแพง บุตรสอน 100 บาท พร้อมครอบครัว
ชีวิตนี้ฉันมีแค่เธอคนเดียวนะ
ชีวิตนี้ชีวิตแม่งอย่างนี้ มากรีด หัดกรีดอันนี้นะ มา เร็ว มาแม่
แต่ก็มีความรัก
พวกมึงสนใจทำธุรกิจกับกูไหม
ฮะ ธุรกิจยังไง
ธุรกิจขายถ่านกับกู
ธุรกิจขายถ่านแม่งบ่ จบมาจากกรุงเทพ
เออน่า เชื่อกูเถอะ
ไปหาเป็นหมอพุ้นไป
เป็นหมอเหี้ยอะไร กูสอบไม่ได้
เจ้าคือบ่ลองเฮ็ดธุรกิจนำลาวแหน่
ธุรกิจแม่งบ่ ขายถ่านรายได้ก็บ่ดี ชีวิตเฮาสิดีขึ้นบ่ ไปขายถ่านกับมันหั่น จบจากกรุงเทพซื่อๆ จบล้าๆ
โต้ วันนี้มึงพากูไปตกปลาหน่อยได้ไหม
คืออยู่บ่ คนอย่างมึงสิไปซีดเบ็ดนั่น มาจากในเมืองหั่น บ่คือ บ่คือ ไป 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 หนีกลับบ้านไปพุ้นไป
เออ พากูไปหน่อยนะ
ไป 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 เด็กน้อยสองคน สูถ่าอยู่นี่เด้อ ห้ามตามมา
อ้าย อยากไปนำ
ไปนำแม่งบ่
มาโต้ ตกปลากัน
มึงขี่รถตามมาเด้อ ไปเพื่อน เราไปกันดีกว่า
เอ้า แล้วกูล่ะ
จอด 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 มึงนี่ละ มึงซีดเบ็ดหันไป ลง ลง
โอ้ ซุมห่านี่บ่ถ่ากูเลย
นี่มึงเบิ่งวิธีซีดเบ็ดหั่น เฮ็ดได้ละ
พี่โต้ มันจะได้เหรอ
ได้ตั๊ว ก็มึงซีดไปเรื่อยๆ แหม
พี่โต้ มันจะได้แน่นะ
ได้อยู่แล้ว เขาซีดไปเรื่อยๆ หั่น มันบ่ยากหรอกนะ ว่าแต่ปลามันมีแค่นั้นนะ เอ้า มึงนี่ ซีดให้อ้ายเพิ่นเบิ่งนี่ อ้ายเพิ่นมาจากในเมืองนี่ บ่รู้จักหยังนี่ ซีด
อ้ายเบิ่งเด้ออ้าย เดี๋ยวซีดให้เบิ่ง บ่ยากหรอก
เฮ้ย โซนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลำน้ำเมา ต้น มึงมาเฮ็ดหยังที่นี่ กูกำลังมีความรัก ความรักแม่งบ่ มึงไปเตะบอลไป
โต้ มันกำลังทำอะไรอ่ะ
ลาวบ่เฮ็ดมาหยังดอก นอกจากสินอนอยู่ซื่อๆ
One two อะ one two call
One two
นอนอยู่ซื่อแม่งบ่ มึงมีหยังเฮ็ดหั่น หุบปากไป อยู่ซื่อๆ
ไอคิวละลอม ไอคิวละลอม
ฮะ มันอยู่ไส
ไปแล้ว
ไปไส
ไปโรงพยาบาล
โต้ ว่าแต่คิวคือใคร
คิดว่าบักคิวสิรอดบ่วะ กูมีแค่มันเป็นหมู่คนเดียวเด้
เอากูด้วยเหรอ
มึงก็หมู่ มึงก็เพื่อนเหมือนกัน
อ้ายทำใจเด้ออ้าย
เป็นหยัง
เพิ่นสิบ่รอดแล้ว
ไป เฮากลับ
เฮ้ย ไอ้คิว
เฮ้ย คิว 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 มึงเป็นจังได๋คิว ไสบอกมึงอยู่โรงพยาบาลคิว คิว มึงเป็นหยัง มึงเว้าดีๆดูคิว คิวเร็ว คิว มึงจำกูบ่ได้แล้วบ่ มึงคือหนีกู
ลาวจำอ้ายบ่ได้แล้ว ไป
ไปซะ
ทำไมมึงไม่เอาไอ้คิวมาอยู่ด้วย อย่างน้อยก็เพื่อนมึงนะ
แต่ลาวเป็นบ้าเด้อ้าย
เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นดิ
แต่มันเป็นบ้าเด้ เฮาสิเอามันมาอยู่นำได้จังได๋ มันก็หนีตั๊ว
กูอยากได้รับช่วยกูเด้
รถแม่งบ่ หมอยก็ยังบ่เกิดอยู่ สิเอาไปหยัง ควยแม่งบ่
One two อะ one two call.
One Two Call Package Entertain Max มีให้คุณเลือกแตกต่าง Will beIN Sports ก็ได้เน็ตเพิ่มเติมในราคาสุดแจ่ม One Two Call Package Entertain Max เบิ่งละคร 3 พลัสจุกๆ
พรีเมียม